สวัสดีสวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคจะแกงอ่อมฟักทองใส่เอ่อเห็ดโคนเห็ดโคนมันเหลืออยู่น้อยหนึ่งแช่ฟรีซไว้ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นด้วยนะคะ ใส่น้ำปลาร้า นี่ ไม่ไม่เคยแกงไม่เคยแกงนานละเออจะมาแกงวันเนี้ย ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ แกงอ่อมฟักทองใส่เห็ดโคนใส่หมูสามชั้นค่ะ ไปดูเลยค่ะ ไปกันค่ะ แกงกันเลยนะคะ แกงอ่อมค่ะ นี่ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไป แกงอ่อมฟักทองนะคะ ก็มี ตะไคร้ เอ่อ แล้วก็หอม พริก มะเขือเทศ แล้วก็ใส่หมูสามชั้น เอ่อ ใส่เห็ดโคนด้วยนะคะ เห็ดโคนที่เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง ใบแมงลักขาดไม่ได้ ใส่ฟักทอง ผงนัว แล้วก็น้ำปลาร้าของเคลียร์เองนะคะ น้ำปลาร้าพัชไรเคลียร์เองค่ะ ตั้งน้ำเลยนะคะ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยฟักทองนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ไม่คาวนะคะ ฟักทองใส่ลงไป เห็ดโคนก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็เหลือแต่หมูเอาไว้ใส่ที่หลังเพราะว่าเดี๋ยวมันคาว ก็รอให้เดือด รอให้เดือดแล้วก็ค่อยปรุงรส แล้วใส่หมูที่หลัง ค่ะ เดือดแล้วนะคะ หมูสามชั้นลงได้เลยค่ะ หมูสามชั้นใส่ลงไป เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าพัชไรของเคลียร์เองใส่ลงไปเลย ตามด้วยผงนัวนะคะ ใส่ลงไป โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ สิคะน่ากินมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวรอฟักทองสุกก็โอเคใช้ได้ สุกแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ตามด้วยผักคุณตู่ลงไปเลยนะคะ หรือใบแมงลัก ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงอ่อมฟักทองใส่เห็ดโคนนะคะ ใส่หมูสามชั้นค่ะ หอมใบแมงลักมากเลยค่ะ เอ่อชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งกริ๊งให้เคลียร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันกับเคลียร์เลยค่ะ